JKJGameZ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ JKJGameZ และ icarus Thailand นะครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเข้าเกมกันนะฮะสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเลยนะครับ ก็หลังจากที่โหลดเกมติดตั้งอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะ กดเข้ามาในเกมนะครับ ก็จะอยู่หน้านี้เนาะ โอเค เกมนี้เล่นได้ทั้งแบบออนไลน์นะครับ ก็คือกด play ตรงนี้นะ กับเล่นออฟไลน์นะครับ คือตรงนี้นะครับ แนะนำให้เล่นออนไลน์ไปดีกว่า จะได้เล่นกับคนอื่นได้ด้วยนะครับ โอเค ตรงนี้เป็นตัว setting นะฮะ ก็คือว่าเอาไว้ปรับหน้าจอนะครับ เรื่องเสียงนะครับ หรือว่า เปิดปิดในระบบเกมต่างๆนะครับ ก็ใครที่ถนัดภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษก็มาปรับตรงนี้ได้นะครับ แต่ยังไม่มีภาษาไทยนะจ๊ะ โอเค ตรงนี้เป็น control นะฮะ ก็คือว่าเผื่อเมาส์มันขยับเร็วไปช้าไปนะครับ คีย์บงคีย์บอร์ดใช้ controller อะไรอะไรอย่างนี้ก็ลองมาปรับได้นะครับ โอเค นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะทุกอย่างก็เราก็กด back ไปนะครับนะเมื่อกี้เป็น setting นะครับ โอเค เครดิตก็จะเป็นรายชื่อของอ ผู้ผลิตต่างๆนะครับผม โอเค นะครับ ถ้าจะเล่นเรากด play นะฮะที่เป็นตัวบนสุดเนาะ โอเค นะครับ ถ้าเราไม่มี character นะครับ ให้เราสร้าง character ใหม่นะฮะ กดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะเลือกครับเป็นเพศหญิงเพศชายนะฮะ เลือกเสียง เลือกอ่ารูปลักษณ์ต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญคืออย่าลืมใส่ชื่อนะครับ นะครับ ใส่ชื่อตรงนี้นะฮะ edit character name นะครับ หลังจากที่ ใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็กด confirm character นะครับ อันนี้ผมมีตัวอยู่แล้วเนาะ ผมก็จะไม่สร้างตัวใหม่นะครับ โอเค ถ้ามีตัวเก่าอยู่แล้วนะครับ มันจะเป็น character list ให้อยู่ทางซ้ายมือนะฮะ เราก็กดเลือกได้เลยนะครับ อ่านี่คือตัวของผมนะครับ โอเค ตัวหน้าตาหรือว่าสีเสื้อมันอาจจะไม่ได้แบบมีให้เลือกเยอะนะฮะ ก็รอติดตามเขานะครับ เผื่อผู้ผลิตมีผู้พัฒนามีตัวอะไรใหม่ๆมาเดี๋ยวเขามาใส่เพิ่มให้แน่ๆนะฮะ โอเคครับ กด select character นะครับ โอเค หลังจากที่เลือกตัวละครได้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า โหมดการเล่นครับ ตอนนี้จะมีอยู่ สาม โหมดนะฮะ ก็คือโหมด อ่า New Prospect นะครับ ตรงนี้นะครับ New Prospect คืออะไร อันนี้เป็นการเล่นปกติของเกมนี้เลยนะครับ ก็คือว่าเข้าไปแล้วจะมีอ่า mission มีภารกิจให้เราทำนะครับผม อ่า โดยที่ว่าเริ่มแรกสุดเลยครับ เราต้องทำจากภารกิจซ้ายสุดเนาะ พอทำเสร็จปุ๊บ มันก็จะปลดล็อกครับ เป็นเส้นทางของมันเห็นไหม ตามเส้นนี้เลยครับทุกคน อ่าปุ๊บมานะครับ มันก็จะมีภารกิจอันนี้ใหม่ให้ให้เราเข้าไปทำนะครับ ถ้าทำเสร็จแล้วมันก็จะค่อยๆ ปลดตามเส้นของมันไปเรื่อยๆครับ อันไหนที่ปลดแล้วครับ มันจะมีอันไหนที่ทำเสร็จแล้วนะ มันจะมีรูปเครื่องหมายถูกนะฮะ อันไหนที่ปลดแล้วก็คือว่าแต่ว่ายังไม่เข้าไปเล่นนะ ก็จะเป็นแค่รูปข้าวหลามตัดธรรมดานะครับ นะ อย่างนี้เนาะ อันนี้ทำแล้วนะครับ โอเค ซึ่งอ่าโดยคร่าวๆนะครับเท่าที่ผมดูนะนี่ผมยังเล่นไปไม่เยอะนะฮะอ่าก็ภูมิประเทศนะครับช่วงแรกหรือเราเรียกว่า biome นะครับอ่าในช่วงนี้นะครับก็จะเป็น biome ที่เป็น forest ก็คือป่านะเป็นจุดเริ่มต้นที่ไม่ยากนะครับค่อนข้างง่ายนั่นแหละนะโอเคด้านบนนะครับอันฝั่งนี้น่าจะเป็นอ่าฝั่งของภูมิประเทศแบบทะเลทรายนะครับก็จะมีความยากแบบหนึ่งนะครับด้านล่างตรงนี้จะเป็นภูมิประเทศของอาร์กติกนะฮะก็คือภูเขาน้ำแข็งนะครับก็จะเป็นความยากอีกแบบหนึ่งนะครับก็ค่อยๆปลดไปนะครับอย่างอันนี้ผมยังไม่ได้เล่นเนาะมันก็จะยังเล่นพวก mission อื่นๆที่อยู่รอบๆไม่ได้นะครับอ่าอย่างอันนี้ปลดแล้วนะครับแต่ว่ารอบๆก็ยังไม่ได้เล่นต่อนะครับแต่ว่าไปเล่นอันนี้ได้เลยนะครับอ่ามันก็จะน่าจะยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ตอนนี้จะมี mission อยู่ประมาณเท่าที่เราเห็นกันนะก็คิดว่าน่าจะต้องใช้เวลาพอควรถึงจะเล่นให้หมดนะครับนะก็ถ้าเกิดว่าเราอยากเล่นเล่นซ้ำถามว่าเล่นซ้ำได้ไหมเล่นซ้ำก็ได้ครับ
Welcome to Icarus, friend.
นะครับเราก็เข้าไปดูตรงนี้
A says we got a drop
อ่าอันนี้เขาก็จะบอกเล่าภารกิจของเราครับว่า
your first time.
เนื้อเรื่องเป็นยังไงนะครับเกิดอะไรขึ้น
Thinking of some other planet.
นะครับแล้วก็มีระดับความยากครับอยู่ตรงนี้
For yourself,
นะครับ
soon enough.
ตอนนี้เป็นความยากแบบระดับง่ายนะฮะ
To go before.
เราก็จะมีแบบง่ายนะแบบเอ่อ
Welcome back.
แบบธรรมดาอันนี้ค่อนข้างจะง่ายนะตอนเริ่มเริ่มนะครับอันนี้แบบเป็นปานกลางนะครับแบบธรรมดาธรรมดานะ
Or you wouldn't be.
แล้วก็มีแบบยากนะครับ
This
นี่อันนี้อันนี้ยากนะซึ่ง
U D A.
เราจะเห็นว่าบางอันจะมีรางวัลให้นะครับอยู่ตรงนี้นะ
The Assembly are expanding their footprint on Icarus
ครับ reward นะ ครับ เราจะได้เป็น
and looking for experienced
ค่าค่าเงินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปทำภารกิจเสร็จนะครับแล้วก็ขึ้นยานกลับมานะครับเราก็จะได้
life. The Assembly are keen to
ค่าตอบแทนต่างๆนะครับกลับมาที่ตัวเรานะครับค่าตอบแทนพวกนี้ที่ได้มานะฮะเราสามารถเอาไปทำอะไรได้นะครับเราสามารถที่จะเอาไปช้อปปิ้งครับอ่าให้กลับมาที่หน้าเลือกโหมดเกมตรงนี้นะฮะเราไปที่เวิร์กช็อปนะฮะอยู่ข้างบนนี้เห็นไหมครับตอนนี้เป็น home นะครับตอนนี้เป็น loadout นะครับตอนนี้เป็นเวิร์กช็อปนะฮะโอเคมันจะมีค่าเงินตรงนี้นะครับกับตรงนี้น่าจะเป็นที่เขาเรียกว่า Exotic Matter นะครับผมยังเล่นไม่ถึงเหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้บอกให้ทุกคนไว้คร่าวๆก่อนนะครับซึ่งค่าเงินตรงเนี้ยจะเอาไว้อัพของนะครับอ่าอย่างอันนี้ทุกคนต้องอัพกันอยู่แล้วเป็นเสื้อตัวแรกที่เราเอาลงไปด้วยได้นะครับถ้าเราซื้อสูตรการวิจัยของมันไปแล้วก็ craft มันลงไปนะฮะจะเห็นว่ามันจะมี research cost เห็นไหมทุกคนที่อยู่ตรงใต้เสื้อนะครับห้าสิบนะครับก็คือว่าต้องจ่ายห้าสิบเพื่อที่จะปลดล็อกอันเนี้ยแล้วก็ต้องจ่ายอีกยี่สิบห้าเพื่อที่จะทำชุดเนี้ยเพื่อที่เราจะได้เอาโหลดลงไปในในดาวในการลงดาวแต่ละครั้งนะครับเกมนี้จะเป็นเกมที่เราจะขึ้นขึ้นลงลงยานเสมอนะครับเราจะลงไปที่ดาวทำภารกิจให้เสร็จแล้วก็ขึ้นกลับขึ้นมาที่ orbit นะครับหรือว่าเป็นสถานีอวกาศข้างบนนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะปลดล็อกไปตามส่วนนะครับมันก็จะใช้เงินอย่างที่มันบอกเนาะด้านบนอ่า research cost ก็คือการปลดล็อกให้เราสามารถกดสร้างได้นะครับ crafting cost ก็คือการสร้างมันขึ้นมานะครับอ่าหลังจากที่สมมุติกดสร้างไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเราอยากเอาลงไปตอนที่เราไปทำภารกิจด้วยให้เรากดที่ load out ครับ แล้วเราก็จะตรงนี้มันจะมีผัดไอพวกไอเทมตรง your item เนี่ยคือไอเทมที่เรา craft จากเวิร์กช็อปเมื่อกี้เนาะแล้วก็โยนใส่ตรง dropship cargo แล้วก็ enviro suit ตรงนี้ของเรานะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กลับไปนะครับที่หน้า home นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากคลีเกมเองนะครับ ให้กด new prospect เลือกอันไหนก็ได้ครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็ กด
Denial might be a pack of wolves,
claim prospect ตรงนี้นะฮะ
but they're wolf. Welcome back.
แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเล่นกับเพื่อนนะครับ เล่นกับเพื่อนก็คือ สมมติให้เพื่อนให้เพื่อนกด new prospect ไปแล้วเนาะสร้างไปละเข้าไปในดาวเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าคนที่อยากจะตามไปเล่นด้วยนะครับ ก็ไปที่ join prospect นะครับ แล้วก็ในตรงนี้ครับมันจะมีอ่าชื่อของเพื่อนที่สร้างห้องไว้อยู่เล่นอยู่นะครับ เราก็กดจอยไปได้ครับ กดเข้าร่วมเกมกับเขาไปได้เลยนะครับอ่าซึ่งก็คือถ้าเกิดไม่เห็นเพื่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ต้องไป add เพื่อนใน Steam Friend กันก่อนนะครับผมนะไม่งั้นเราจะเล่นกับเพื่อนไม่ได้นะฮะ ก็ง่ายๆครับ ถ้าถามว่าอยากเล่นกับเพื่อนทำยังไง ก็ให้เพื่อนกด New Prospect เรากด Join Prospect นะครับ หรือว่าอ่าเวลาเราอยากสร้างเพื่อนอยากสร้างห้องให้เพื่อนจอยนะเราก็กด New Prospect ให้เพื่อน Join Prospect เรานะง่ายๆแค่นี้เองนะครับอ่าตัว Outpost อันนี้คืออะไรนะครับ Outpost เป็น Sandbox Mode ครับ ก็คือว่าเอาไว้สร้างบ้านนะครับ สร้างอะไรใด ๆ เล่นไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้จะไม่ได้ น่าจะไม่ได้เลเวลนะ ผมยังไม่เคยลองเล่นนะ แต่ว่าเท่าที่คุยกับเพื่อนๆมา น่าจะไม่ได้เลเวลนะครับ แล้วก็เข้าไปเล่นขำๆได้นะฮะ ก็เป็นภูมิประเทศป่าทะเลทรายแล้วก็น้ำแข็งนะครับ เหมือนกันครับใครที่อยากลองไปเล่นแบบสร้างนู่นสร้างนี่ครับของอะไรใด ๆ นะครับ ก็เข้าไปตรง Outpost ได้นะครับนะแต่ว่าถ้าอยากจะเล่นเป็นแบบปลดล็อกอัพเวลตัวเองนะครับ ไปเล่น Prospect ธรรมดาดีกว่านะครับโอเค อันนี้คือคร่าวๆนะครับ กับโหมดการเล่นเกมนะสำหรับคนที่สงสัยแล้วก็งงนะครับอ่าส่วน Skill Point เนี่ย เดี๋ยวไว้เรามาอ่าบอกกันอีกทีหนึ่งว่าอะไรคืออะไรบ้างนะครับ เพราะว่ามันจะมีทั้ง Skill Point ของการอัพเลเวลความสามารถตัวเองนะครับ แล้วก็ Tech Tree นะครับที่เป็นการค้นพบพวกพิมพ์เขียวต่างๆ ของอุปกรณ์ที่เราสามารถสร้างได้ ซึ่งจะมีความละเอียดค่อนข้างสูงนะครับ ก็เดี๋ยวเราว่ากันในคลิปต่อๆไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ